ลักษณะเนื้อคู่ของผู้ที่เกิดวันพุธหรือชาววันพุธนะคะ ก็จะมี ธาตุลมนะคะกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะแล้วก็จะมี ชาววันอังคารราศีเมษนะคะแล้วก็ ขออภัยนะคะเป็นชาววันศุกร์ราศีเมษนะคะแล้วก็ เป็นชาววันจันทร์ราศีตุล แล้วก็เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็มีชาววันอาทิตย์ราศีเมษ แล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะส่วนใหญ่แล้วชาววันพุธนะคะจะมีเนื้อคู่จะเด่นๆเลยก็คือเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็เป็นชาวราศีเมษเนาะในตรงนี้ที่เด่นเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์หรือจะเป็นวันอาทิตย์ของราศีเมษในตรงนี้นะคะเด่นขึ้นมาเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีชาวธาตุลมอยู่แค่2ใบ นะคะ2ใบก็คือเป็นชาว กุมตุลเมถุน นะคะหรือชาววันจันทร์ นะคะหรือชาววันจันทร์ราศีตุลที่เรานั้นเห็นอยู่ในตรงนี้นะคะลักษณะของเขานะคะก็จะเป็นบุคคลที่เด็ดขาด ช่างคิด ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะมีความมั่นใจในตนเองมีความสามารถมีความคล่องแคล่วมีความว่องไวมีความใจร้อน นะคะแต่ว่าเขาก็มีความลังเลอยู่พอสมควรนะคะถึงแม้เขาจะมีความ มั่นใจ มีความเป็นตัวตนของตนเองอยู่บ้างก็ตามแต่เขาก็ยังคงความขาดความมั่นใจอยู่บ้างถึงแม้เขาจะดูเป็นบุคคลที่มีบุคลิกที่ดูเหมือนกับจะมั่นใจแต่เขาลึกๆแล้วเขามีความไม่มั่นใจอยู่ในตรงนั้น และเขาก็ไม่แน่ใจถึงความมั่นคงทั้งสภาวะอารมณ์และก็ การดำรงชีวิตของเขาในตรงนี้นะคะและเขาก็มีความพยายามที่อยากจะ ทำทุก ทางหรือทุกวิถีทางเพื่อที่ต้องการที่อยากจะให้ทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็น สภาวะอารมณ์จิตใจหรือการกระทำ ทุกสิ่งอย่างของเขานะคะทั้งการงานในตรงนี้ ให้มั่นคงหรือมีการพัฒนาต่อยอด ไปอีกระดับสู่อีกสเต็ปหนึ่งในตรงนี้นั่นเองนะคะแต่ดูเหมือนกับว่าการงานของเขานั้นจะไปได้เรื่อยๆ อาจจะดูนิ่งอาจจะดูไม่ได้รวดเร็วไม่ ได้เห็นภาพลักษณ์อย่างชัดเจนในตรงนี้ก็ตาม แต่เขาจะไปของเขาอย่างเรื่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บุคคลอื่นอาจจะมองเห็นว่าเขานั้นนั่งอยู่เฉยๆ แต่ความเป็นจริงแล้วผลงานเขาได้สู่กระจายสู่สังคมไปแล้วนั่นเองนะคะ หรืออาจจะได้มีการทำหรือส่งไปแล้ว บุคคลอื่นๆก็เลยไม่ได้ทันสังเกตหรือไม่ทันได้เห็น หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทำคนเดียว อยู่คนเดียว สร้างเพียงลำพังในตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้ก่อเกิดประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่อาจจะยังไม่เห็นผลประมาณอารมณ์เหมือนกับการสะสมเงิน วันนี้เราอาจจะยังไม่เห็นแต่วันข้างหน้าหรือในอนาคตเราเห็นแน่นอนนะคะ เป็นลักษณะนั้นได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ ผลงานของเขาได้ก่อเกิดแล้วนะคะ ได้ก่อเกิดได้มีผลงานแล้ว แต่อาจจะยังไม่เห็นผลยังไม่ประสบความสำเร็จในตรงนี้ก็ตามนะคะ แต่ว่าผลงานเขาได้ สู่สังคมแล้วนั่นเองนะคะ และเขามีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน มีความตั้งใจ แต่ถ้าในเรื่องราวของความรักในตรงนี้แล้ว จิตใจเขามั่นคง เขาอาจจะดูเหมือนกับบุคคล อาจจะเข้าสังคมได้นะคะ แต่ว่าดูเหมือนกับเขาจะอยู่เฉยๆ อาจจะไม่ค่อยชอบเข้าสังคม แต่ก็ไม่ถึงกับขั้น introvert นะคะ แต่เขาก็สามารถที่จะเข้ากับผู้คนได้ดี พูดคุยสนุกสนาน หยอกล้อได้นะคะ เข้ากับผู้คนได้ อยู่ในสังคมได้ เป็นอย่างดี แต่ส่วนใหญ่ลึกๆแล้ว ถ้าหากจะให้ตรงใจเลย เขาชอบอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าเรามองเห็นถึงเป็น ชาวราศีเมษเนาะ ชาวราศีเมษพื้นฐาน ของชาวราศีเมษแล้วในตรงนี้ลึกๆแล้วเป็น introvert นะคะ แต่ก็มีพลังงานใจร้อนวู่วาม หรือมีพลังงานที่ active สามารถที่จะเป็นผู้นำได้ สามารถเป็นได้ทั้งผู้นำและผู้ตามได้อย่างดี เป็นผู้ให้คำปรึกษาหรือผู้ฟังเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงทั้งทางด้านของการงานเนาะ ทางด้านอารมณ์ แล้วก็ ความ เหมือนกับฐานะเนาะในตรงนี้นะคะ มีความมั่นคงอยู่ระดับหนึ่งแล้วในตรงนี้นะคะ ก็คือมีความน่าพึงพอใจอยู่ระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าเขาคนนี้นั้นอาจจะมีความเข้ากับผู้คนได้ดีก็ตาม แต่เขารักสงบ ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบให้ใครนั้นมาใส่ร้าย หรือบุคคล อื่นๆมาคอยจับผิดเขาหรือจู้จี้จุกจิกในตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะเขาจะเป็นบุคคลที่หงุดหงิดง่าย แต่ถ้าหากเขานั้นได้พูดหรือเอ่ยหรือจุกจิกอะไรเกิดขึ้นมานั่นก็หมายความว่าคุณต้องระวังแล้วนะคะ ประมาณอารมณ์ว่าเหมือนสงครามโลกจะมีระเบิดลงแล้วนะคะ ประมาณนี้อย่าให้เขานั้นต้องมีการเอ่ยหรือการพูดคุยหรือมีการกล่าวใช้คำพูดมากกว่าปกติหรือรุนแรงกว่าปกติในตรงนี้เป็นอันขาด เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ ให้เรานั้นระมัดระวัง เพราะว่าเขานั้นอาจจะเป็นบุคคลที่ยอมในเรื่องราวของความรักหรือคนรักในตรงนี้เขาอาจจะยอม แต่ถ้าบุคคลอื่นเขาไม่ยอม อันนี้คือในลักษณะของบุคคลอื่นนะคะ อันนี้เราจะมองเห็นได้ว่าเขาจะยอม แต่ถ้าหากตราบใดที่เขานั้นไม่ยอมเสียแล้ว เราจะไม่สามารถเอาเขาลงได้ ถ้าอารมณ์เขาขึ้นแล้วในตรงนี้นะคะ นี่คือในลักษณะของ ชาววันอาทิตย์ที่เราเห็น เราก็ชาวราศีเมษด้วยในตรงนี้นะคะ จะมีพลังงานที่ร้อนแรงมาก คือแข็งเป็นแข็งอ่อนเป็น อ่อน ไม่ใช่นะคะ คือขออภัยก็คือ ประมาณอารมณ์ว่าแข็งนอกอ่อนใน เราก็ยอมหักไม่ยอมงอนะ ประมาณอารมณ์นี้นะคะ เป็นอารมณ์ประมาณเหมือนกับอารมณ์ว่าถ้าหากรักแล้วก็คือรักเลย รักแล้วยอมนะคะ แต่ถ้าหากรักจริง แต่ถ้าถึงขั้นที่ไม่ยอมในตรงนี้ ยอมหักไม่ยอมงอเลยนะคะ ในตรงนี้เนาะ เป็นพลังงานที่มุ่งมั่นต้องการความสำเร็จ ความมั่นคง แล้วก็ สุขสมหวัง นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขานั้นปรารถนา และสิ่งที่เขานั้นมุ่งมั่นที่จะทำให้ก่อเกิดนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานเนื้อคู่ของชาววันพุธนะคะ เพราะว่าเรามองเห็นถึงการที่ว่าถ้าหากชาววันพุธได้บุคคลเหล่านี้ไปถือว่าจัดว่าดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ สามารถ ส่งของขวัญได้นะคะสำหรับชาว TikTok เนาะในช่องคอมเมนต์ได้นะคะในตรงนี้เนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีจ้า